อดิศรเพียงเกตไม่รู้ฉุนอะไรคุณธนาธรนะครับขึ้นเวทีทวง เอ็ม โอ ยู ผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมไล่เดินไปคนเดียวเถอะ มาดูกันต่อนะครับ อดิศรเพียงเกตไม่รู้ฉุนอะไรคุณธนาธรนะครับขึ้นเวทีทวง เอ็ม โอ ยู ผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมไล่เดินไปคนเดียวเถอะนะครับไล่คุณธนาธรอีกแล้วอดิศรเพียงเกต นะใหญ่ใหญ่ครับแก้วใหญ่ครับสภาใหญ่จนหุบขาไม่ลงฝีมันขึ้นใต้จักรแร้หรือยังไงนะครับเป็นแค่คนประสานงานหรือวิปฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นเอง อดิศรเพียงเกตครับสี่ธันวาคมสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยประธานวิปรัฐบาลได้โพสต์ข้อความผ่าน X Twitter ตอบโต้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าขึ้นเวทีทวง เอ็ม โอ ยู ฉบับที่สองระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย ในการยอมให้นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเป็นประธานสภาเพื่อแลกกับการเห็นชอบกฎหมายสี่ฉบับเป็นกฎหมายปฏิรูปกองทัพสามฉบับกฎหมายนิรโทษกรรมหนึ่งฉบับ พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาให้อภัยเพื่อไทยในเรื่องตั้งรัฐบาลนะเพราะเพื่อไทยคือมิตรโดยมีเนื้อหาดังนี้ นะครับผมไม่รู้จักคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นการส่วนตัว นะ คือไม่รู้จักก็ไปถามนะครับไปถามคนที่อยู่ชั้นสิบสี่ก็ได้เขารู้จัก นะก็ทำงานรับใช้ใกล้ชิดเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วก็ เป็นคนค้านไม่ให้เพื่อไทยเสนอคุณธนาธรนะแกเป็นคนค้านคุณเพื่อไทยไม่ให้เสนอธนาธรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยก็มีแคนดิเดตเป็นของตัวเองถึงสามคนจึงไม่จำเป็นต้องชูชื่อคนอื่นแต่ฟังคุณธนาธรพูดเนี่ยมีคุณณัฐวุฒิใสยเกื้ออยู่ด้วยฟังดูแล้วเป็นการพูดที่ยกตนขึ้นมาข่มเพื่อไทยอย่างแบบไร้อย่างอาย ทำเป็นเนียนก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องเป็นพันธมิตรกันการที่เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีก้าวไกลเป็นเรื่องผิดอะไรทำนองนั้น พูดโดยขาดความเกรงใจขาดการศึกษาอย่างถ่องแท้พูดยังกะเพื่อไทยเป็นลูกน้องคุณธนาธร พรรคเพื่อไทยคือพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนคนเคยเลือกเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนจากห้าร้อยคนเพราะศรัทธาในนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านปราบยาเสพติดที่เขาฆ่าตัดตอนกันนั่นเหรอ คุณธนาธรเนี่ยไม่ต้องเสียใจให้มากมายที่คุณพิธาไม่ได้เป็นนายก อย่าสะอึกสะอื้นคนอื่นเขาเห็นเขาจะสมเพชเอา เอาแต่พอดีพองามเพื่อไทยให้เกียรติก้าวไกลมาตลอดเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่ก้าวไกลได้คะแนนไม่ถึงครึ่งอะนะฮะ อย่างไรก็ต้องหาพรรคการเมืองอื่นมาร่วมรัฐบาลอยู่ดีในที่สุดรัฐสภาก็ไม่โหวตเสียงให้พิธาคุณธนาธรจะมานะชกอกชกลมโพธนาว่ากล่าวหาคนอื่นอีกหรือไม่ที่ไม่เลือกคุณพิธา ย้อนไปโน่นครับ อดิศรบอกว่าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พรรคประชาธิปัตย์มีเจ็ดสิบหกเสียงเป็นจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แพ้พรรคกิจสังคมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่มีเพียงสิบแปดเสียงคึกฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีหม่อมเส หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะอันนี้เขาเป็นพี่น้องกันนะนะพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยเป็นฝ่ายค้านสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่ไม่สนับสนุนก้าวไกลไม่สนับสนุนคุณพิธาเพราะยังคลางแคลงใจยังคลางแคลงใจเกี่ยวกับการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ก้าวไกลยังยึดเป็นสาธารณะผลการโหวตเสียงเลือกนายกจึงตกแด่พรรคเพื่อไทยอารมณ์ของความเป็นเพื่อนเดิมกลับเปลี่ยนเป็นการขัดขวางทุกกระบวนท่าก้าวไกลเดินต่อไปคนเดียวจะเดินคอตกหรือไม่นักข่าวไม่ได้รายงาน คุณธนาธรครับระบบรัฐสภาไทยตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันการรวมเสียงให้มีเพื่อนสนับสนุนเป็นนายกเป็นเรื่องผิดหรือครับ ตอนก้าวไกลจัดหารัฐบาลนะฮะหาเพื่อนเหมือนกันแต่เขาไม่เอาด้วยไงคุณธนาธรเป็นหัวหน้าพรรคดีกว่าคุณพิธาคุณพิธาเป็นหัวหน้าพรรคดีกว่าคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน นี่แกชมนะแกชมนะ นะครับจากอนาคตใหม่สู่ก้าวไกลและมีอะไรให้ธนาธรคิดไว้เยอะแยะครับ เจดีย์ที่ไร้ฐานรากอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็พังทลายการยึดอดีตพระพุทธอิสระเป็นที่พึ่งเรื่องนิรโทษกรรมเรื่องเดียวก็ลำบากแล้วครับก้าวไกลเดินไปคนเดียวเถอะครับอย่าสร้างวัฒกรรมปราสาททรายเพื่อกับเพื่อไทยเพื่อไทยมีประสบการณ์สร้างงานสร้างประเทศไม่มีเวลามาทะเลาะเบาะแว้งกับก้าวไกลขออภัยที่พูดตรงๆฝากไปยังคุณธนาธร
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์